ไปกันแล้วครับกับแพ็คคู่ แต่คนละคนสั่งนะ เริ่มจาก Ryzen ห้า สองพันหกร้อย ก่อน ได้ตัวนี้นะครับ มีคน test อยู่บน YouTube นะจ๊ะ ช่อง Gling-Comp นี่คือด้านหน้า และเราก็ต้องกลับด้านให้ดูนะครับ นี่คือด้านหลัง ว้าว ดูสิครับ ดูสิครับ ไปแพ็กกัน แพ็ค Ryzen ห้า สองพันหกร้อย ก่อนนะ สวยงามมาก หั่นชึบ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 หนึ่งชั้นก่อน หนาหน่อยนะ โป๊ะเข้าไป โป๊ะโป๊ะโป๊ะเข้าไป ตัดโชะแน่นๆ นี่ รับรอง ไปก่อนแล้วครับสำหรับ ไอ ห้า สองพันหกร้อย Ryzen ห้า สองพันหกร้อย นะเสร็จแล้วกล่องหนึ่งนะครับ อันนี้ Ryzen ห้า สองพันหกร้อย แปะ ไม่แปะเดี๋ยวลืม เดี๋ยวแปะผิด ไป Ryzen ห้า สามพันหกร้อย นะครับ ให้ดูก่อนขาก่อนว่าสวยขนาดไหน วับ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  อืม ได้ดูด้านหน้ากันนะครับ นี่คือผมไปฉีดสเปรย์นะ มันเลยเป็นอย่างนี้ โอ้โห ดูสิครับ รหัสนี้ตัวนี้เลยนะ ใส เอาสเปรย์ฉีดอีกรอบแล้วก็ถูๆก็จะยิ่งเนียนนะครับ อืม Ryzen ห้า สามพันหก วับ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 อืม อ่ะ ไปแพ็คกันนะครับ สวยๆเลย ความแน่นหนานี่ไม่ต้องสืบ
ใช่ มี Shopee เปล่า เคยเล่นเกมใน Shopee เปล่า มันมีเกมหนึ่งชื่อเกมมิกมิกมิกเบอร์รี่อ่ะ ลองไปเล่นดูดิชนะไม่เสร็จ
เกมอะไร
มันเป็นเกมใน Shopee แบบผสมผลไม้อ่ะ มันโคตรยากเลย
เกมนั้นยังไม่ผ่านเลยเกมเปิดกับ
แมทแมทแมทใช่ไหมแมทมิกแมทอะไรนั่นน่ะ
สาม
Shopee Match อ่ะ
อ่า
ไม่ผ่านเหมือนกัน
อ่า สามสามไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเหมือนกันมันไม่รู้เล่นยังไงให้มันชนะวะ
ว่าเดี๋ยวน้อยๆค่าไฟฟ้าก็ยังไม่
เออเราเราง่าวขนาดนั้นก็ไม่ใช่หรอก เออ
เราเล่นไปชั่วโมงหนึ่งด่านเดียว
เออ
อื้อหือ
แล้วยังไงก็ไม่ผ่าน
แน่นๆนะ อึกอักเลยอ่ะอันเนี้ย
โกง
เอาต้นไม้อย่างเดียว
ทำไมมันมีคนผ่าน
หรือว่า ความแน่นหนานี่
มันมีคนผ่านไอ้จ๋าไอ้เด็กที่ทำงานมาเล่นผ่านด้วย เออ มันบอกว่าไม่ได้ผ่านได้ทุกวันหรอกบางวันก็ไม่ผ่าน
เป็นช่วงเย็นที่แสนจะ
เหมือนบางวันมันให้
เอ่อ
ให้ผ่านมันก็จะให้ของ
อากาศเขาเรียกอะไรนะ ชื้นๆฝนตกหน่อยๆแต่ฝนตกไปแล้วก็หยุด
แมทแมทแมทมา วันไหนมันไม่อยากให้ผ่านมันก็ไม่ให้อย่างนี้นะ
อากาศดี กับการแพ็ค
โคตรโกง
Ryzen ห้า สองพันหกร้อย และ Ryzen ห้า สามพันหกร้อย แข็งแรงครับ เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากเลยครับ และคลิปนี้สวัสดีจ้ะ